ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Rafael Leão นะครับผมของ AC Milan นะเป็นตัวที่ overall เยอะสุดในแพ็คของ AC Milan นะครับผมที่เป็นโค้ด boost นะนะฮะเป็นตัวที่ overall เยอะสุดก็คือ เก้าสิบหก นะนะโอเค หาตัวที่ดีสุดกันดีกว่านะครับผม เลเอาเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คสไตล์ก่อนนะ ส่วนใหญ่ก็ก็น่าจะเป็นปีกจอมทำประตูนะ ส่วนใหญ่ก็น่าเอ้ย hole player เหรอเวอร์ชันนี้ hole player hole player เฮ้ย big team big team ไม่เอาดิ big team ไม่เทียบนะครับผม โอเคปีกนะส่วนใหญ่ก็ปีกแหละนะมีประมาณสองเวอร์ชันที่เป็น hole player นะโอเค ปีกปีก fan choice อ่าอันนี้โอเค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 ส่วนใหญ่เป็นปีกนะเดี๋ยว hole player สองเวอร์ชันที่เป็น feature เขียวและและและเป็นตำแหน่งกลางรุกเทียบก่อนแล้วกัน เทียบก่อนแล้วกันอืม feature เขียวกลางรุกตำแหน่งเดียวกันนะสไตล์เดียวกัน hole player โอ้เดี๋ยวนะอืม <laughs> เอ่อกองกลางครองบอลครองบอลทั้งหมดโดยรวมเนี่ยมันก็สูสีกันนะเอาง่ายคือเท่ากันแล้วกันเท่ากันตัวนี้ตัวนี้ได้เกมรุกอ่ะดีดีตรงเกมรุกนิดนึงได้เปิดบอลได้จบสกอร์โอเคนะครับผมได้เปิดบอลได้จบสกอร์นะฮะคือส่วนข้างบนตรงเนี้ยตัวนี้จะดีกว่าลูกโหม่งได้ตัวนี้ความโค้งได้ตัวนี้นะความเร็วได้ตัวนี้พลังการยิงกระโดดแข็งแกร่ง balance stamina โอ้โหเลือกยากเลยว่ะเลือกยากเลยว่ะนะถ้าดูแค่ไม่ดิมันเป็นกองกลางนะมันเป็นกองกลางนะ stamina ก็สำคัญนะ balance แข็งแกร่งกระโดดพลังการยิงเอ่อถ้าตัดส่วนนี้ออกอะตัวนี้จะดีกว่าแบบแบบไม่ต้องเถียงเลยอะแต่ตอนนี้มันมีตรงนี้ว่ะมีพวกนี้มาเสริมว่ะมันอาจจะไม่ได้แบบแบบยังไงล่ะมันอาจจะไม่ได้เด่นเหมือนพวกความเร็วอะไรเงี้ยหรอกแต่มันก็มันก็จำเป็นนะนะ stamina จำเป็นกองกลางอะจำเป็นแน่ๆ balance ก็จำเป็นและและและบวกเยอะด้วยนะนะแข็งแกร่งก็ก็ก็ได้กระโดดอืมส่งเวอร์ชันนี้อยู่ที่คนที่เลือกใช้ว่ะอยู่ที่คนจะเลือกใช้บอลเลยเอาส่งเวอร์ชันนี้ hole player นะแต่ถ้าส่วนตัวนะ ถ้าส่วนตัวจะใช้เหรอ ความเร็วในตำแหน่งเนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันก็มันไม่ได้เล่นปีกไงมันเป็นกลางรุกนะครับผมถ้าใช้ความเร็ว ถ้าจับยืนปีกอะเวอร์ชันนี้จะจะดีกว่านะครับผมแต่มันก็มีตัวปีกของมันอยู่แล้วไงแต่นี่เป็นกลางรุกถ้าเป็นกลางรุกจริงผมว่าตัวนี้ดีกว่านะโอเคนะตัวตัวนี้ดีกว่าตัวเนี่ยตัวเสื้อลายเนี่ย ตัวฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าตามตำแหน่งอะนะ ตามตำแหน่งนะเพราะว่าได้เกมรับมันนิดหน่อยนะครับผมโอเค ถ้าจับยืนกลางรุกกันนะตัวนี้จะโอเคกว่าโอเคนะสองเวอร์ชันนี้ตัวนี้โอเคกว่านะนะโอเคกว่าเพราะว่าความเร็วในตำแหน่งนี้มันก็ไม่ได้ใช้เยอะนะไม่ได้ใช้เยอะมันจะมาใช้พวกนี้ซะมากกว่าพวก stamina balance อะไรเงี้ย นะโอเค มา สไตล์อื่นล่ะ สไตล์อื่นล่ะ อ่ามานะครับผม สไตล์ปีกนะฮะ สไตล์ปีก เฮ้ย เฮ้ย ฟีเจอร์เขียว เฮ้ยเก้าสี่อันนี้เก้าหกทำไมเก้าหกมันดู มันดูกระจิกกระจอกจังวะ ทำไมเก้าหกมันดูกระจิกกระจอกจังวะดูดิ นะฮะ ได้เกมรุก แต่เสียครองบอลเยอะอยู่ เสียครองบอลเยอะอยู่นะแต่ก็ได้จ่ายบอลได้เปิดบอลได้จบสกอร์ด้วยนะได้ลูกโหม่ง ความเร็วเสียนิดหน่อย ได้พลังการยิง แต่ตอนนี้ได้เลี้ยงบอลได้ความเร็วแต่ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะเลี้ยงบอลกับความเร็ว นะแต่มันจะห่างตรงพวก ball control กับเลี้ยงบอลกับตัวนี่แหละ นะแต่ตัวนี้ก็ได้ได้ได้แข็งแกร่งนะ ได้แข็งแกร่งนะตัวเนี้ยก็ไม่ธรรมดา นะครับผมก็ไม่ธรรมดานะ โอ้โหฟีเจอร์เขียว กับเก้าหกทุกคนคิดว่าไง ทุกคนคิดว่าไง นะผมเลือกฟีเจอร์เขียว เอาจริงนะผมเลือกฟีเจอร์เขียวว่ะ แม่งคือความหลากหลายมันมันดีกว่าดูดิ นะอันนี้เก้าสี่เหมือนกันนะแต่ฟีเจอร์เขียวมันกินขาดมากอันนี้ได้แค่ความเร็วเก้าห้าแต่อย่างอื่นคือฟีเจอร์เขียวกินว่ะ นะ เฮ้ย เก้าหกแม่งก็นะ เนี่ย ได้ความเร็วก็จริงแต่อย่างอื่นฟีเจอร์เขียวกินหมดเลยอ่ะ นะกินหมดเลยอ่ะเลี้ยงบอลก็ดีกว่านะ จบสกอร์ก็ดีกว่าโอ้โห Rafael Leão ตัวเก้าหกจะสู้ตัวเก้าสี่ไม่ได้เหรอเนี่ย อืม ไม่ได้ ฟีเจอร์เขียวแม่งสุดว่ะ สุดว่ะแฟนชอยนะครับผม แฟนชอย สู้สู้ฟีเจอร์เขียวตัวนี้ไม่ได้จริงนะ ตัวนี้แม่งแม่งควรจะเก้าห้าเก้าหกอ่ะมันไม่ควรเป็นเก้าสี่จริงๆอ่ะดูเก้าสี่ดูเก้าสี่เหมือนกันดิไม่บวกเลยบวกแค่ speed ต้นก็งงเหมือนกันนะ ว่าชนิด boost เท่าไหร่เนี่ย boost สี่หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเฮ้ยมา ตัวล่าสุด อ่าอย่างนี้มันพอแตกต่างหน่อยนะ อย่างนี้พอแตกต่างหน่อยก็คือตรงนี้บวกเยอะมาก <laughs> นะเลี้ยงบอลบางทนบวกเยอะ พอจะแตกต่างหน่อยนะครับผมโอ้แต่เวอร์ชันนี้แม่งของจริงว่ะ นะเรียวเวอร์ชันนี้ใครมีนี่คือทีเด็ดแหละเก้าสิบสี่นะดู overall อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ stat แม่งโหดจริง นะครับผมโอเค ตัวล่าสุดกับตัวฟีเจอร์เขียวสไตล์เดียวกันนะฮะแต่คนละตำแหน่งนะก็ช่างมันตำแหน่งอะนะสุดท้ายมันก็ยืนได้ทั้งสองตำแหน่งอยู่ดีนะครับผม เกมรุกได้ตัวนี้ แต่ครองบอลทั้งหมดได้ตัวนี้แบบขาดเลยแบบ ball control บวกหกอะเรื่องบอลบวกสองนะแต่สองสั้นได้ตัวนี้จบสกอร์ก็ได้แต่ตัวนี้ยิงคมนะ นะยิงคมนะ โอเค แต่ความเร็วก็มาทางตัวนี้โอเคจริงๆสองเวอร์ชันนี้ผมว่าสูสี สองเวอร์ชันนี้สูสี อยู่ที่คนจะเลือกใช้นะถ้าเน้นเลี้ยงบอลก็เวอร์ชันนี้เลี้ยงบอลความเร็วนะครับผมแต่ความหลากหลายมาทางเวอร์ชันนี้นะซึ่งยิงได้ด้วยยิงได้ดีกว่าอ่ะยิงคมกว่าเยอะเอาง่ายๆตัวเนี้ยยิงคมกว่าเยอะ นะครับผมโอ้โห เลือกยากเลยนะเอาจริง ส่งเวอร์ชันเนี้ยเลือกยากอยู่นะนะเลือกยากอยู่นะแล้วถ้าเป็นเวอร์ชันแพ็คเก้าหกล่ะ แพ็คตัวนี้ล่ะ อืม ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ยังสู้ตัวล่าสุดไม่ได้นะครับผมยังสู้ตัวล่าสุดไม่ได้นะ ความเร็วครองบอลเปิดบอล นะแต่แต่มันก็ได้มันก็ได้เกมรุกมันได้จบสกอร์นะได้พวก balance นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะโอเค แต่ตัวนี้ห่างมากเลยฟีเจอร์เขียว โอ้โหใครมีฟีเจอร์เขียวตัวเนี้ยเจียมเลยนะ นะครับผมเจียมเลยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ เทียบค่าพลัง Rafael Leão นะครับผมถ้าเป็นปีกเนี่ยแนะนำส่งเวอร์ชันนี้นะครับผมแนะนำส่งเวอร์ชันนี้นะฮะถ้าเป็นกลางรุกเนี่ยแนะนำตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.